สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับน้ำมัน เจ ซี Construction วันนี้จะมาสอนทำ เครื่องร่อน เครื่องร่อนดินร่อนไส้เดือน คือการ DIY จากของที่มีนะครับ ซื้ออย่างเดียวนี่ ซื้อตัวนี้มานะฮะตัวคันชัก เนี่ย เนี่ย <coughs> ซื้อซื้อตัวนี้มาเนี่ยพันบาทนะครับ เนี่ย ทีนี้เรา จะต้องทำ โครงสร้าง ก็ไม่ต้องซื้อเหล็ก ไม่ต้องซื้อไม้นะฮะใช้ DIY จากของที่มีนะฮะตัวนี้เป็นวงกบ <laughs> ประตู เป็นวงกบประตู ตัวนี้เป็นวงกบหน้าต่างนะเนี่ย เพราะที่ร้านก็เป็นร้านไม้เก่า ก็จะใช้ วัสดุพวกนี้นะครับ ในการ ทำงานนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่าง เป็นกรอบหน้าต่างนะจะทำเป็นตัวร่อน ตัวนี้จะทำเป็นโครงสร้าง นะครับ เดี๋ยวเราไป เริ่มงานกันเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับที่จะทำงานตัวนี้แล้วก็
เดี๋ยวเข้าไปดู
ถังลม
เพราะตอนนี้ผมออกมา
ตัวนี้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะ <laughs> ยิงตะปูได้
ก็ช่วงบ่ายได้
สองนิ้วครึ่ง
บ่ายผมก็เข้า
นี่เราเตรียมวัสดุเราตัดขานะ ตัดขามาแล้วสี่อัน ตัดขาไม้นะไม่ใช่ขาคนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เมื่อกี้นี่เราจะไปตัดประตู ให้ได้ระยะ ตัวนี้อยู่ข้างล่าง ตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับเนี่ยไอ้วงกบหน้าต่างเนี่ยอยู่ข้างล่าง ส่วนวงกบประตูอยู่ข้างบน นะตัวนี้มันคือตัวร่อนนะฮะ ตัวเป็นตะแกรงร่อน เดี๋ยวจะไปเป็นตะแกรงร่อน นะเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย วันนี้ตากล้องซีซ่านะฮะ นะ ในการยิงขานี่ก่อน ไม่ใช่ยิงขาตากล้องนะ ยิงขาโต๊ะ ง่ายๆเลย ปัง หนึ่งปังแล้วพอก่อน <laughs> อ่าขาที่สอง ปึ้งไม่ใช่ <laughs> วันนี้มี มีพนักงานไฟฟ้ามาดูงานด้วยนะฮะสวัสดีพี่ป๋อครับ อ่าพี่ป๋อ พี่ป๋อ มาดูงานจะไปทำ ที่ร่อนทองนะฮะ <laughs> ยิงตั้งก็ให้ยึดไปก่อนนะเดี๋ยว หลังจากนั้น ก็จะยกตัวนี้มายิงนี่นะ แป๊บหนึ่ง โอ้โห สายมันยาวเนี่ยสายไมโครโฟนเนี่ยถ้าไม่มีไมค์ก็ ไม่ดังนักร้องไม่ดัง <laughs> เดี๋ยวใช้ปืนเล็กยิงแบบก่อน พอดีเลยครับ เดี๋ยวอาจารย์ป๋อ ที่ท่าตาก่อนลูก นะครับ เดี๋ยวก็ตั้ง เอาวงกบหน้าต่างไว้ข้างล่างเพื่อเป็นฐาน เดี๋ยวต้องไปยึดมอเตอร์ด้วย ส่วนตัวนี้ก็วงกบประตู อยู่ด้านบนนะฮะ <coughs> ก็ทำขา ยิงเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาน็อต มาเจาะจับนะ เพราะตัวนี้มันต้องมีการโยกต้องแข็งแรง ยิงยึดไปก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวยึดกันไปยึดกันมาก็แข็งแรงเอง นะนี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง ในขั้นตอนที่สอง ต้องต้องยึดฐานล่างนะ เพราะเดี๋ยวต้องตั้งเสา ตั้งเสามาจับตัวนี้ อืม ตั้งเสามาจับตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ <coughs> เราต้องจับอยู่แบบนี้ ต้องอยู่ลักษณะนี้ จึงกระชังไปจึงกระชัง
อยู่นี่ไม่ดี
นะ
ใกล้ใกล้ไม้
มันมันต้องอยู่อยู่ในนี้นี่ เพราะมันต้องอยู่นี้ เราจะต้องตั้งเสา เสาต้องตั้งตรงนี้ เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่า
เสร็จเรียบร้อย ใช้งานได้เลยนะครับ อ่า นี่เครื่องทำงาน คนไม่ต้องทำงานแล้ว <laughs> ปกติใช้คนร่อนนะครับ วันนี้เครื่องทำงานคน ไม่ต้องนะฮะ คนก็คอยเท ดิน เทมูลไส้เดือนลงไปนะครับ ไปร่อน ท่านที่ต้นทุนน้อย เหมือนผมนะครับ ก็ นำไป เป็นแบบ นะฮะ ทำไม่ยากนะครับ สั่งซื้อหม้อเล่แล้วก็ชุด คันชัก นะชุดคันชัก หนึ่งพันบาท แล้วก็หม้อเล่อีกเจ็ดร้อยนะครับ ส่วนมอเตอร์นี่ผมมีอยู่แล้วนะ เก็บไว้